Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass ใช้บริการได้ สอง ช่องทาง ได้ทั้งที่แฟนเพจและเว็บไซต์ ทางแฟนเพจเพียงแค่ทักข้อความเลือกบริการที่เราต้องการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเติม Robux ซื้อไอเทมต่างๆในแบบ Blox Fruits เติมเพชรในแบบ All Star หรือทางเว็บไซต์ marubuckshop ดอท คอม ให้เราสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเติมเงิน เลือกบริการที่มีอยู่ให้เลือกมากมายได้เลย ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของฟีด จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ LAWABUX กลับมาระเบิดอีกครั้ง สามารถเติม Robux ง่ายๆผ่านเว็บไซต์ LAWABUX เพียงแค่สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเติมเงิน ก็สามารถใช้บริการเติม Robux ได้เลย มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย อาทิเช่น บริการ gift item บริการรับฟาร์ม บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกม และบริการจำหน่าย ไอ ดี เกมต่างๆ ถ้าท่านใดไม่สะดวกเติมผ่านเว็บไซต์ ก็สามารถใช้บริการผ่านแฟนเพจได้อีกด้วย สำหรับใครที่ต้องการรหัส Blox Fruits เลเวลตัน ทางร้านก็มีให้บริการ ท่านใดสนใจใช้บริการ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะผมก็จะมาสุ่มผลปีศาจนะครับผมแจกผู้เล่นใหม่เนอะสี่ ไอ ดี นี้ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรบ้างนะฮะก็ตอนนี้นะครับเซิร์ฟที่ผมอยู่เนอะ โอ้ผู้เล่นใหม่เพียบเลยนะครับสามคนเนี่ยจะสุ่มได้แค่ผลเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสุ่มให้คนนี้แล้วกันเนาะ เบคอนน้อยคนนี้นะครับอันนี้ก็เบคอนน้อย นี่ก็เบคอนน้อยนะครับ โอ้เบคอนน้อยเพียบเลยอ่ะ แล้วนี่ก็เบคอนน้อยเหมือนกันค่าหัวเท่าไหร่คนนี้สี่พันนะครับ ก็เลือกเอาเนอะสองคนนี้ว่าจะสุ่มให้คนไหนนะครับ แม่ ผลแรกของเรานะครับ จะได้ผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชึบ เบคอนน้อยเพียบเลยอ่ะ <laughs> อ่ะฮะ ก็ผลแรกของเรานะครับผมสามสองหนึ่ง ปาบก็ให้อุ้ยผลน้ำแข็งว้าวดีนะแต่ให้ได้แค่คนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ผลน้ำแข็งคนหนึ่งแล้วก็เปอีกพี่คูณสองอีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะ สองคนนะครับผมที่เกาะโจรสลัดเนอะ คนนี้มีดาบแชงคูดด้วยนะครับ อะไรเนี่ยโอ้ มีดาบแชงคูด จะมาแกล้งเด็กทำไมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราให้คนนี้แล้วกันเนอะไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่านะครับ เขาคูลดาวเลือดอยู่หรือเปล่านะ อ่ะเขาเดินมาหาเราด้วย ชึบ เรียบร้อยแจกหนึ่ง วิ่งไปไหนอ่ะ กินแล้ว เรียบร้อยในที่สุดเบคอนน้อยคนนี้ก็มีผลน้ำแข็งใช้นะครับ ว้าวว้าว ก็เดี๋ยวผมเปย์ อี พี คูณสองให้สองคนเลยแล้วกันเนอะเพราะว่าผมเห็นคนนี้คนแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปย์คูณสองให้คนนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เฮ้ย มี เอฟ ซี ด้วยเหรอ เออ อ่าอ่าเดี๋ยวเปย์คูณสองให้คนนี้ด้วยนะครับ โอ้ เฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะเขารู้ได้ไงอ่ะ ครับผมแล้วก็ให้คนนี้ด้วยนะ อี พี คูณสองนะครับ อ่ะ ตังพอหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะเปย์ให้หมดเลยสามคนเลยแล้วกันเนอะ <laughs> อ่า เอาไปให้หมดเลยสามคนนี้นะครับ อ่า โอเคโอเค <laughs> โอเคครับผมก็เปย์ อี พี คูณสองไปสามคนนะครับผมคนละชั่วโมงแล้วคนนี้ก็ได้ผลน้ำแข็งของเราไปนะ โอเคก็เดี๋ยวขอย้าย ไอ ดี ดีกว่านะครับคนเยอะแหละ <laughs> ย้าย ไอ ดี ย้าย ไอ ดี ครับผมเดี๋ยวมาดูนะผลที่สองเราจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับผมล็อกอิน ไอ ดี ที่สองมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น ไอ ดี หลักนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนผลก่อนแล้วกันเนาะ ผลอะไรขายอ่ะ ก็ผลสั่นสะเทือนขายท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเปลี่ยนผลแสงนะครับไปสุ่มผลแล้วก็มาแจกผู้เล่นใหม่นะครับมีอยู่สองคน มีอยู่สองคนนะครับที่ค่าหัวน้อยๆนะครับ มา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  เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ผลอะไรนะ ชึบ ได้ผลอะไรนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ป้าบก็ให้ผลบอมฟุต <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีใครเอาหรือเปล่านะครับผมโอ้โห ไอ ดี ที่สองก็เกลือเลยนี่ครับ ไอ ดี หลักนี่มันเกลือเสมอต้นเสมอปลายเหลือเกินเนาะ เฮ้ยเซ็ง เอาผลระเบิดมาโยนนะครับเผื่อจะมีใครกิน ชวบ มีใครกินไหม คนนี้เห็นผลปีศาจของเราไหม เห็นไหมคนนี้เห็นไหมเห็นแล้วเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว <laughs> เก็บไปแล้วนะครับ แต่ไม่กินนะ <laughs> วิ่งตาม นี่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 เขาเก็บมานะครับ ยังไง เอายังไง <laughs> คนนี้เอาได้ดูท่าแล้ว <laughs> โยนมาสักทีดิ เออ รอนานแล้ว เมื่อไหร่จะโยนฮะ เอาเล่นตัว เล่นตัวอีก <laughs> เบคอนโกรธละ เบคอนโกรธละ เอามาโชว์ทำไม เอามาก็ไม่ให้ <laughs> คนนี้ก็มีผลหนามอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมเปย์ อี พี คูณสองให้คนเดียวผลผมไปแล้วกันนะคนนี้นะครับ จัดไปนะครับผม อืม หนึ่งสองสาม คนนี้นะครับ ชึบ เรียบร้อย โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอย้าย ไอ ดี นะ เป็น ไอ ดี ที่สามนะครับ เป็นสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะ ไอ ดี ที่สามจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่สามของเรานะฮะ ก็มีคนค่าหัวน้อยอยู่สองคนนะ ก็มี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็ สองพันสองร้อย มีสองคนนี้นะ ที่เหลือเป็นหมื่นนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรในผลที่สามนี้นะครับ ชึบ มา พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ป้าก็ให้ผลยางนะผู้ชม มีคนแอบดู มีคนแอบดู <laughs> ค่าหัวสามแสนคนนี้นะครับ ค่าหัวสามแสน จริงด้วยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราเอาผลยางนะครับผมไปให้ผู้เล่นใหม่กันดีกว่านะ คิดว่าน่าจะอยู่เกาะลิงท่านผู้ชม อืม มีผลแมกมาใช้ด้วย ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม ใช่ไหม นี่นะครับผม ค่าหัวสองพันมีผลแมกมาใช้นะครับ ใช่ป่ะ ผลแมกมาหรือผลทราย อืม ผลทรายนะครับ ค่าหัวสองพันมีผลทรายใช้แล้วอะ แล้วคนนี้อะ เฮ้ย คนนี้เหมือนจะไม่มีผลใช้นะ เฮ้ย มีผลสั่นสะเทือนด้วย คนนี้ค่าหัวเป็นแสนเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม ค่าหัวสองพันคนนี้อยู่ไหนนะ เขาฟาร์มอยู่เกาะไหนนะ นู่นนู่นมีเรือขนเด็กอยู่ตรงนู้น มีเรือขนเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ ชึบ นี่ไง ค่าหัวน้อยปะ ใช่ใช่ใช่คนนี้แหละ <laughs> มีเรือขนเด็กนะครับ แต่เขาไม่จอดนะครับ อุ้ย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  โอ้โหดจัง เมื่อกี้เขายิง skill ใส่เราเลยครับ แต่โดนลูกหลงนะครับ ไปโดนเด็กเนาะ <laughs> ผลยางผลยาง จะตีเราอีกไหมเมื่อกี้คนนี้เขาตีเรานะครับ แรงมากเลยเนี่ย ไม่รู้จะตีเราอีกเปล่า เอาไหม เอาผลปีศาจไหม นี่คนนี้นะครับผม ค่าหัวแค่สองพันเอง เฮ้ย โยนทิ้งน้ำเหรอ จะบอกนะโยนทิ้งน้ำ เฮ้ย โยนไปแล้วเหรอ เออ นั่นแหละ นั่นแหละนะครับ กินไหม กินไหม เรียบร้อย ผลยาง <laughs> กินผลยางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเปย์ อี เอ็กซ์ พี คูณสองให้ด้วยนะครับผม อ่า วันนี้นะ เอ้า Robux หมด โอเค โอเค เปย์ อี เอ็กซ์ พี คูณสองไม่ได้นะครับผม เสียดายจัง Robux หมดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวย้าย ไอ ดี กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี สุดท้ายนะครับ เราจะได้ผลอะไรเนาะ โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่สี่เนอะ ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะมาสุ่มผลแจกนะครับ ก็มีคนค่าหัวศูนย์ด้วยนะครับ ไม่รู้คนไหน มีค่าหัวศูนย์ด้วยแหละ ขึ้นเรือไปแล้วมั้ง น่าจะขึ้นเรือไปแล้วเปล่า ค่าหัวศูนย์เลยนะ ไม่อยู่เกาะแรกเหรอ เพื่อนน่าจะพาไปรัดฟาร์มหรือเปล่านะ โอเค ก็เดี๋ยวผมไปสุ่มผลปีศาจก่อนดีกว่านะครับ ขอให้ไม่เกลือแล้วกันเนาะ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ โอ้โห เกลือ <laughs> เกลือ โอ้ อดเลยนะครับผม เฮ้ย คนนี้ค่าหัวสองร้อยเองนี่ เอาไหม ผล ผลสปริง <laughs> เอาผลสปริงไหม สุ่มได้ผลสปริงเนี่ยครับ เรือน้อยน่ารักนะครับ เหมือนคนขับเลย มานี่ มาเอาผลปีศาจนี่ เอาไหม เอาไหม เอาผลปีศาจเราไหม แอบแล้ว <laughs> แอบไปไหนละ เอาเอาเอาผลสปริงให้ กินไหม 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 <laughs> กินเฉยเลย <laughs> กินไปแล้วนะครับผลสปริงนี่ครับเดี๋ยวกด อี เอ็กซ์ พี คูณสองให้ด้วยนะครับผม คนนี้ใช่ไหม คนนี้นะครับผม ค่าหัวสองร้อยค่าหัวศูนย์เราไม่เจอนะครับว่าเขาไปอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค ก็จบแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปสุ่มผลปีศาจนะครับผมแจกผู้เล่นใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวผมมีไฮไลท์นะครับผมจาก stream นะครับสุ่มผลปีศาจแล้วเจอผลมังกรนะครับผมก็เดี๋ยวไปดู reaction นะครับผมที่ผมสุ่มได้ผลมังกรนะ <laughs> ว่าจะร้องเสียงหลงขนาดไหนนะไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มผลให้ดูนะครับเดี๋ยวจะสุ่มอู
เปิดหล้อด
ขอบคุณ donate เปิดหลอสุด epic ด้วยนะครับผม เสียน้องณัฐวุฒิ ขอบคุณ donate หนึ่งร้อยห้าสิบวอจากช่องไดโนคุงเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย น้องๆ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว ผลมังกรมา พี่มีผลมังกรได้ได้ผลมังกรนะครับผม โอ้ครั้งแรกครั้งแรกนะฮะ โอ้ ในที่สุดในที่สุดในที่สุดก็เป็นจริง ผลมังกรนะครับผม โอ้ dragon dragon มันเป็นผลอย่างนี้นี่เองนี่ครับผม ครั้งแรกเลยที่ได้นี่ครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.